คือที่ขอบคุณเนี่ยนะเหมือนกับขอบคุณ อาจารย์เนี่ยพอสอนเสร็จอาจารย์จะขอบคุณนักศึกษาก็จะขอบคุณต่อเนอะแต่สิ่งที่อาจารย์ขอบคุณตอนแรกนี่คือขอบคุณที่อุตส่าห์มาเรียนนะคะแล้วเขาก็ขอบคุณอาจารย์ที่อาจารย์สอนเขาเนอะวันนี้อาจารย์ก็ขอบคุณที่คุณ สละเวลาแล้วก็แสดงความเป็นครอบครัวนะคะเป็นครอบครัวจุลชีววิทยาเนี่ยอาจารย์ว่าเงินก็ซื้อไม่ได้นะคะสิ่งเหล่านี้เนี่ยเราสร้างกันมาด้วยความรักความผูกพันเนาะมีอาจารย์มีลูกศิษย์นะคะมีเพื่อนมีรุ่นพี่มีรุ่นน้องสิ่งเหล่านี้เงินซื้อหาไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นเรามีความสามัคคีเรามีความผูกพันกันแล้วก็ดำรงความสัมพันธ์ที่ดีอันนี้ไว้นะคะมาแลกเปลี่ยนมาพบเจอนะคะ เล่าถึงความสำเร็จความสุขนะคะสิ่งที่ได้สิ่งที่พบแล้วก็ สิ่งที่เกื้อหนุนซึ่งกันและกันรุ่นพี่รุ่นน้องนะคะเพื่อนเพื่อนดูแลสารทุกข์สุขดิบสิ่งนี้หาไม่ได้นะคะอาจารย์ถือว่าเราเป็นครอบครัวแล้ววันนี้อาจารย์มีความสุขนะคะที่ว่าโอ้ครอบครัวเราก็ไม่เล็กเนาะแล้วก็อยากให้ว่า ใหญ่กว่านี้ครบถ้วนกว่านี้ถ้าเป็นไปได้เราก็ยังมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันไปเรื่อยๆนะคะรุ่นน้องใหม่ๆที่กำลังเรียนอยู่กำลังเกิดกำลังจะจบเนี่ยก็รุ่นพี่ก็อย่าทอดทิ้งเพราะว่ามองไปแล้วธรรมชาติอาจจะไม่เหมือนกันแต่ว่าเรามีเพื่อนเรามีรุ่นน้องมีรุ่นพี่สิ่งที่ผูกพันสิ่งที่ถ่ายทอดสิ่งที่ภูมิใจในภาควิชาสิ่งที่ภูมิใจในสถาบันมันจะเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวทำให้เรามีสังคมที่ดีนะคะแล้วก็มีชีวิตที่ดีต่อไปนะคะวันนี้อาจารย์ก็ภูมิใจแล้วก็ขอบคุณและขออาราธนานะคะอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยให้ปกครองคุ้มครองนะคะลูกศิษย์ลูกหาของอาจารย์รวมทั้งเพื่อนร่วมงานด้วยนะคะที่จริงวันนี้อาจารย์ก็ได้เกียรตินะอาจารย์พรทิพย์อาจารย์สายลมเนี่ยก็เป็นอาจารย์ที่ร่วมก่อตั้งภาควิชากันมานะคะก็เป็นอาจารย์ที่ปรึกษาพวกคุณสั่งสอนไม่ได้กลัวเหนื่อยกลัวยากเนาะพวกคุณก็ตั้งใจเอาความรู้ไปทำงานและประสบความสำเร็จประสบโชคดีอันนี้เป็นสิ่งที่อาจารย์ทุกคนนะคะโดยเฉพาะอาจารย์เนี่ยเป็นความภาคภูมิใจไม่มีอะไรที่จะมีความสุขเท่ากับได้ยินว่าลูกศิษย์ประสบความสำเร็จนะคะแล้วก็ขอให้ลูกศิษย์ทุกคนไปถึงตรงนั้นไปสิ่งที่เป้าหมายที่ลูกศิษย์ทุกคนตั้งใจนะคะแล้วก็ให้ชีวิตมีความสุขแล้วก็รักษาครอบครัวของเราต่อไปนะคะค่ะขอบคุณค่ะขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะ
ค่ะ อาจารย์ขาอาจารย์นั่งไว้เลยดีกว่าค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ ก็ งานนี้นะคะ